ยูเป็นอะไรคะ
เออ
อะไรนะลูก
ป่วย
ยูป่วย ป่วยยังไงคะ ฮะ โอ้ไอด้วยไอยังไงนะคะ โอ้ยูอยากกินยาเหรอคะลูก ได้ค่ะมามีทำโอ้รสสตรอเบอรี่ด้วยเหรอคะ
ได้เลย
ป่วยจริงหรือเปล่า
ได้
ไหนมันต้องไอนะป่วยอ่ะ
ยุติยาจ้ะนะ
ได้ค่ะไหนยูไอสิ
โอ้
โอ้
เบอร์ไหน
เปิดให้หน่อยค่ะ พูดดีๆ
น้องโทรศัพท์
โอเคค่ะ เปิดให้นะคะ ให้มามีใส่ช้อนเหรอคะ
ได้
พูดดีๆค่ะ
จ้า
จ้า อ่ะ กินได้เลยค่ะ โอ้ มีอีกค่ะ หกลูกระวังหก ถือดีๆ น้องระวังมันหก อย่าให้มันเอียง อ่ะ กินค่ะ อย่าให้หก อย่าให้หก
ไม่เอา
อ่ะอย่างนี้ อ่ะ กินทีเดียวหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ อร่อย คำเดียวหมดเลย เอาไหนบอกว่าป่วยไงคะ
ไม่ไม่ไม่
ได้ค่ะ เดี๋ยวอุ้ม แต่ถ้าหนูป่วยหนูต้องกินยานะลูก
เอาอะ
อยากแทงสนุกเกอร์ไหม
ไม่เอา
คำหนึ่ง
พี่นายนี่ดูนะยุกิยานะเก่งมากเลยค่ะ
คำหนึ่งนะ อืมหมดแล้วค่ะอีกคำหนึ่ง เก่ง เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ค่ะ ค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะ
ยู เก่งเก่ง ยูยูเก่งเก่
เก่
ง
ง
ป๊าป๊าดีไหมอ่ะ
ได้ครับลูก
ป๊าป๊ากินยาไหม
บ้าบ้าปล่อย
ป๊าป๊าป่วย
ฮะ ป้าป่วย
บ้าบ้า
ยูป่วยยังไงคะ
วันนี้
อืม
อ้าวโอ้โห
เพราะว่าเมื่อกี้ป๊าป๊าบอกว่ายูกินน้ำสตรอเบอรี่แล้วยูจะหายยูบอกโอเค
ยูยูกินองุ่นแล้วแต่ยังไม่กินสตรอเบอรี่ค่ะเดี๋ยวกินสตรอเบอรี่กันนะคะ
อ๋อ ยูบอกว่ายูอยากกินสตรอเบอรี่ค่ะป้ายูป่วย
อะไรนะลูก
มันมีไฟไหมอ่ะ
มามีไม่ป่วย
ไป
ให้มามีป่วยเหรอ แล้วยูกินยาเสร็จแล้วยังคะ
เชื่อสิ
อร่อยไหม อ่ะบอกเพื่อนๆเลยว่าให้เพื่อนๆกินยา ใครป่วยต้องกินยาใช่ไหมคะ ยูกินเสร็จแล้วยัง
เจ๊เจ๊
อร่อยไหมคะ ถ้าอร่อยกินอีกนะ